สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่มศวนะฮะ เมื่อกี้ก็เพิ่งเข้าโรงเรียนไปหาอาจารย์มานะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปที่ลานเล่นล้อนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นลานเล่นล้อนะครับ ตรงนี้ตอนเย็นก็จะมีฟู้ดทรัคนะฮะ มีอาหารขายนะครับ ตอนเย็นนะฮะ ก็อยู่ตรงข้ามกับคณะสังคมศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะ อาจจะกินมื้อเย็นที่นี่เลยนะครับ เพราะว่านี่มันก็เย็นแล้วนะฮะ บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าวันนี้นักเรียนเขาสอบมิดเทอมกัน และเดี๋ยวก็จะได้หยุดยาวแล้วนะฮะ หยุดยาวต่อเนื่องอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ เนื่องจากวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบ แล้วก็วันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชานะครับ ตรงนี้ก็มีการเล่นสเก็ตบอร์ดนะฮะ ก็มีทั้งเด็กมีทั้งวัยรุ่นเล่นกันนะฮะ อย่างสนุกสนานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะฮะ ก็มีน้ำขายนะฮะ น้ำปั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชนะฮะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นวันศุกร์ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะฮะ ตรงสนามหญ้าใหญ่ๆนี่นะฮะ มีคอนเสิร์ต มีศิลปินมาร้องเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมนะครับ ขนมต่างๆนะฮะ มีไก่ทอดด้วยนะครับ ไก่ทอดสไตล์เกาหลีนะฮะ ขนมจีบก็มีนะฮะ ไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับ มีหมูกุ้ง หมูปู หมูไข่เค็ม หมูสาหร่ายนะครับ ไอศครีมมะพร้าวก็มีนะฮะ ไซส์ S สามสิบ ไซส์ L ห้าสิบ ลูกมะพร้าวหกสิบนะครับ ร้านลูกชิ้นก็มีนะฮะ ลูกชิ้นเนื้อปิ้งนะฮะ
เนื้อฝอย
ไม้ละสิบบาทนะครับ ข้าวเหนียวเนื้อฝอยก็มีนะฮะ กล่องละสามสิบนะครับ
เนื้อฝอยเนื้อสวรรค์ค่ะ
มันฝรั่งทอดก็มีนะครับ ก็มีสามไซส์นะฮะ ไซส์ S สามสิบ ไซส์ M สี่สิบ ไซส์ L ห้าสิบ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปซื้อน้ำกินนะฮะ ซื้อน้ำกินก่อน อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ผมก็ซื้อเป๊ปซี่มาขวดหนึ่งนะฮะ ขวดละสิบห้าบาทนะครับ ครับผมก็ซื้อขนมจีบหมูสาหร่ายมานะฮะ ไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับ ให้เขาใส่กระเทียมมาด้วยเลยนะครับ ก็กินก่อนกลับบ้านนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กำลังกลับบ้านแล้วนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับฟู้ดทรัคก็มีทุกวันนะฮะ แต่ว่าวันศุกร์ก็จะจัดใหญ่นิดนึงนะฮะ เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตที่สนามหญ้าใหญ่ๆด้วยนะฮะ ก็จะมีศิลปินมานะครับ ตอนเย็นนะฮะ ก็สามารถมาได้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะฮะ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ